Hi.
มาเล่นข้างนอก เร็วๆ ข้าวสวย มีการเล่นในบ้านด้วยนะเนี่ย เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยเข้ากล้อง เข้ากล้อง ทำอะไรนะ ทำอะไรวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ออกมา ออกมา ข้าวสวย ออกมาเล่นข้างนอกลูกมา ออกมานี่ ออกมาเล่นข้างนอกเร็ว เออ ออกมา ห้ามเล่นในบ้าน เอ้า กัดหางมันเลย มันเกเรกัดหางมัน <laughs> แกล้งแต่เขา แกล้งแต่เขา อย่าเข้าบ้าน สวยเรียกออกมาลูก แม่สวยเรียกออกมาเร็ว เข้าออกมา ออกมา ยายจะปิดประตูให้เรียกมันออกมา ข้าวคั่ว ออกมานี่ แม่สวยไม่กล้าเข้า ยายห้ามแล้วก็ไม่เข้า แม่สวยคนเก่งที่สุดเลย เดี๋ยวยายจัดการให้ <laughs> โอ้ย เพิ่งจะย่อง ออกมา ออกมา โอ้โห มันเห็นไอ้มันอยู่นี่สภาพมันบอกหรอแม่
เอี้ยหน่อยๆมันบ่ออกก็เลยพามัน
โอ้ยซ่องหน่อยถ่ายคลิป
เอี้ยหน่อยๆไม่อยากออก
นั่นน่ะ
นึก
มันเห็นไอ้มันบอก
เอาเข็มไปนะ
เนี่ย
เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นให้ไปนะมันเปลี่ยนซิม
โอ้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 
โทรศัพท์เครื่องนั้นเลยนะ
เอามาถ่ายให้ก่อน
เอาถ่ายไปเอาเข็มกับซิมนะเอ้ยเอาเข็มโทรศัพท์
คือฮอดแล้ว
อีกแล้วสองมือครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมาพากแทนซ่องน้อยนะครับผม เอามึงถือเขาอะไรขึ้นเลยวันนี้มึงตามไม่ทันสิ ไปแล้วนี่ล่ะโอ้ยขี่กับพลังดากเนาะมึงนี่เนาะ อหย่าง ได้ละไม่ปิ้งไก่ได้กินก็ยังดีวะ ไก่บะมี่เดี๋ยวจะกิน เฮ้ยสูลุ่มปิดตัวป่ะนะ สูต้องลุ่มมันอีขวาตอนนั้นสูไปลุ่มอีขาวให้ยัง พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าทะเลาะกันมันหนาวมันเจ็บอย่าไปกัดหางเขาอย่าไปกัดหางเขาเออ ขอบคุณสิมึง มึนนะครับพี่น้อง อ่ะ เข็มไหม บันนี้อ่ะแล้ว